สุภาพบุรุษมาก แฟนๆ ชื่นชมพัคโบกอม V BTS ที่ปฏิบัติต่อลิซ่าแบบ เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับทั่วทุกมุมโลกไปเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ 3 ซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังจากเกาหลีใต้ อย่างพัคโบกอม V BTS และลิซ่าจากวง Blackpink ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ และแฟนๆ มากมายที่งาน Celine Men Summer 2023 แฟชั่นโชว์ ณ ปารีสประเทศฝรั่งเศส งานนี้บอกเลยว่าปังสุดจนฉุดไม่อยู่แล้ว โดยในทวิตเตอร์ได้มีแฟนคลับต่างทวิตข้อความและภาพของทั้ง 3 คน แถมงานนี้ยังชื่นชมสองหนุ่มพัคโบกอมและวี ที่แสดงความเป็นสุภาพบุรุษต่อลิซ่า โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความว่า แกสังเกตดีๆ แทฮยองกับโบกอมมีความสุภาพบุรุษมากเลย แทฮยองคือตอนถ่ายรูปตรงบันได เขาแค่บอกให้หยุดเดินเพื่อถ่ายรูป แต่แทฮยองขยับเข้ามาปิดด้านข้างน้องที่เห็นบราอะ แล้วไม่มองต่ำด้วยนะ โบกัมตอนคุยกับลิซ่าจุดโฟกัสก็มองไปที่ผม นี่มันชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายอีกนะ ดูแลน้องเราดีมากเลย และยังมีอีกหลายๆ ความคิดเห็นจากชาวเน็ตเช่น จริงเลยค่ะ อย่างรูปนี้แทฮยองก็ขยับช่วงแขนมาปิดหลังให้น้อง เหมือนช่วย save น้องจากสายตาด้านล่าง ยิ่งถ้าดูจากคลิปของแฟนคลับด้านล่างถ่ายไว้จะเห็นเลย บอกเลยว่าสุดสุภาพบุรุษจริงๆ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ